เพิ่มเกียรติประวัติแรกในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น จากวันนั้นเป็นต้นมา ชื่อของ Luka Vusković ก็ไม่ใช่แค่เด็กในอะคาเดมี่อีกต่อไป แต่เป็นปราการหลังตัวจริงที่พร้อมก้าวขึ้นสู่เวทีฟุตบอลยุโรป แม้จะสร้างชื่อได้ตั้งแต่ Hajduk Split แต่เส้นทางของ Luka Vusković เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ชื่อเสียง แต่คือโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม Vuskovic ได้บรรลุข้อตกลงกับ Tottenham Hotspur เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาร่วมทีมสโมสรพรีเมียร์ลีกล่วงหน้าในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีระยะเวลาจนถึงปี สองพันสามสิบ มีรายงานว่าข้อตกลงนี้มีมูลค่าประมาณ สิบสอง ล้านปอนด์ และมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เขาถูกส่งไปเก็บประสบการณ์ในลีกโปแลนด์กับทีม Radomiak Radom หลายคนอาจสงสัยทำไม wonderkid อย่างเขาต้องไปที่นั่น คำตอบคือเพื่อพิสูจน์ตัวเองในสภาพแวดล้อมใหม่ และเจอกับฟุตบอลที่เน้นความแข็งแกร่งทางร่างกาย ผลลัพธ์คืออะไรครับ ลูก้าลงเล่นไป สิบสี่ นัด และทำได้ถึง สาม ประตูจากตำแหน่งกองหลัง